สวัสดีค่ะ วันนี้จะร้องเพลงอันนี้นะคะ I love this song. I love this Thai song the best.
บ่ต้องจะได้เสียรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้เสียงใจพกว่า ทางกำลังเข้าสู่บริการรับปาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนตัวแล้ววันนี้แค่แลก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร
เพื่อนคนไทยของฉัน ขอแก้ภาษาไทยของฉันให้หน่อยนะคะ <laughs> โอเคโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ。